สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ อ้าว เสร็จพอดีแล้วนะคะ พ่อครัว
กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
หมูย่างฝีมือบ่าวมืดนะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ
ฝีมือค่อยค่อยย่างแล้วมามืดไปเอาออก
เหรอ
ชงให้มันถูกคน
เอา
ไม่ได้หมักมาไหม
โอ้ ฮะ
ได้หมักไหม
ค่อยก็ใส่เกลือ
เค็ม
น่า
เค็มบ่
เค็มรสดี
บ่าวนุแล้วก็ไม่ได้มาแล้วก็ยังมีแซ่แล้วก็ไม่มาก็ยังมี
ค่อยใส่รสดีแล้วก็ค่อยใส่น้ำซอสตาภูเขา
ก็เค็ม
จำพริกให้ก่อนเด้อ
ตอนนี้นะคะยาชิกำลังตำแจ่ว
บ่าวมืดปุ๊ให้อ่านไลน์หน่อย มีอะไรจะ สอบถาม โทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับผมครับอีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
มาเก็บหอมนะคะ ไปใส่แจ่วเนาะ เราต้องเด็ดเอา เพราะมันจะแก่ ความจริงดินตรงนี้มัน แข็ง หอมเราก็ดึงเอา นี่ หอมเราก็ดึงเอาแบบนี้นะคะ ให้มันแตกใหม่เนาะ นี่ เราก็เก็บเอา ให้มันแตกขึ้นมาใหม่ ใส่หอมอันนี้แหละ รถใครมาเนาะ
ก็มันมาพอดี มาพอดี ร้านใหญ่
แอดมินน้อยมาหรือเปล่า
ย่าซีสวัสดีค่ะ
เอามีดแน่มีดมีด
แม่เมียนเมื่อกี้นี่เดซ่ะ
โอ้มีด น่าให้ลุงมาเป่าให้ดู
แกผักความแบบแซ่บอ่ะ
ลุงไหนอะ
ตามแค่อันนั้นบ่ นึ่งคนนี้บอก
คนครับเป่าให้
เด็กจงไว้จะต้องเขิง
น้องตองให้ลุงเป่าแล้วนะคะตอนนี้
ก็ว่ากับพี่ยังเบิด เบิดอะไรนึ่งเบิดอะไร มันยกเอาต้องเขิงเอาไว้แอน แอนมันเราแอนต้มอันนี้ทำยังไงหลาย
เขาเป่าทางปากไม่
เออซื้ออยู่ครับจำเรา
อันนี้บอก
อ๋อ ไอ้ น้องตองน้องตอง
ลุกไป
อันนั้นถุงอะไรลูก
จะเรียกมีดผัดอะไรนี่
เอาบอล
ถุงอะไรลูกเอาเหรอนึกว่าจะถุงเปล่า
หนูวางไว้โต๊ะนี่ค่ะไม่ไปไหนแล้ว หาไม่เจอเลย
อ๋อนี่นะ
เลยเมื่อ
ไม่มีมี
ลงให้แล้วไปตั้งชื่อเอา
มาดูพ่อครัว แจ่วแซ่บ
มาที่ไม่ต้องรอให้ลูกถือทำไมเอา
เป็นไงคอยครับคอยหลักมาเสียบป่ะ
อ้าวผงชูรสทำหมดแล้วเนาะ
คุยโทรศัพท์ไง
ออฟฟิศอ่ะ
ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
เจ้าต้องจิก
FC จ๋า
เจ้าต้องฟิตเลย
ประชามติ
พระเจ้าพระตีมาเลย
ขึ้นแบบคือแตงโมเลย
อยู่ถ่ายรถเจ้าเนี่ย
สี่หน่วยบ่
เอาไหม
ย่าไอ้ไม่ได้เพราะไอ้
ป้านบ่
อืมมะม่วงถ่าย
บอกเจ้าก็ลืมไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เอาว่าถ้ากินมะม่วงอะไรให้งานเขาจัดแจ้งแล้วซื้อมาสี่หน่วยบ่
แล้วอันที่ก็เอาถ้วยมาซื้อ
หน่วยมืด
บ่เกี่ยวเลยจะเบิ่งหัวขอไล่เขาเนี่ย
เนี่ย
ไปเลือกแล้ว
มานั่งกินพร้อมกันเนี่ยป้าดา
ไม่ได้บ่
เสือ
เวลาจะเอากระเป๋า
มากินข้าวนี่ตักเฮ็ดตักยังมานั่งให้ลูกหลานมากินกันนี่
แม่มันน่าเข้าไปที่เลยแล้ว มันได้จาน
กินหมูกินหยาเว้ย
มาบ่มากิน
ก็มาแต่งมาไว้ตรงนี้ชุดนึงนั่งกินด้วยกันนี่
บ่มากินพร้อมกันบ่ให้เรียนน้ำได้มันกินอ่ะ
เอา
มันไปเรียนเนาะ อย่างบ่
อืม
หมูมาจะไปจะไปหมูมาไปจับมันจะกินเห็ด
มื้อที่หนึ่งในปลาได้มื้อน่ะ
ได้ มึงแสบบ่
อืม
กล้วยนะกล้วยเฮ็ดกล้วย นึ่งแล้วก็กล้วย
เออก้อยกับแซ่บ
อืมใส่ผักหอมปีใส่ผักหอมบัว
เขาว่าเอ็ดส้มนะส้มเห็ดนะ
เราไปส่งให้เดี๋ยวเบิ่งนะว่ากล้วยไปส่ง
กินจะก้อยก้อย
ส้มเห็ดน่ะแซ่บได้ส้มเห็ดนะก็คือส้มปลาน้อยเฮานี่ล่ะ
บ่บ่เคยกินเนื้อเสือส่งเห็ด
เมื่ออาทิตย์เขามาเนี่ย
เออนี่
ตายมีใจเถอะ เอาน้องตองกับน้องนั้นไปที่เดือ
อีกหน่อยมั้งเตี้ยมาอยู่บ่คะ
ลม
ลูกหอยไม่หน่อย
ไปมันจะกิน
เจ้าก็บอกเปรี้ยวแล้ว หน้าเดียวมันยังขี่รถทัวร์มาได้เนาะ
เฮ็ดนี่พอลง
เออเห็ดน่ะแต่มะเขือห้ามมานะห้ามมะเขือนะ
มันเหลือยังเอามาเหลือมันยังไม่กินหรอกก็คือกินซะก่อนเอ้าเนาะ
ห้าม ใช่
ผู้หญิงแซ่บเลยเห็นยังไม่เช้า
ไม่แซ่บ
อือหือแตงโมแดงก็ดี
เห็ดหลักเลยดอกเลยแซ่บ
เนาะ ข้าพลังคิดว่าเท่าไหร่วะ
นี่เว้าเรื่อง
คิดว่า20 บาทบ่วะฉันไปซองเลยวะ
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเว้าเรื่องเฮ็ดหลัก
นี่ไปยัง ซ้ำใจ
แล้วก็
เจ็บใจ
สามจือ สามจือ
มัดมือหอดจะเรื่อง บาปกรรม
จามอยู่เลยเลยจริงๆ
นะ
จามอยู่เลย
เขาก็ห้อนเฮ็ดก็ห้อนมะเขือก็ห้อน
แจ่วก็เผ็ด
แล้วก็เบ็ด
นี่แหละแซ่บ
แจ่วเผ็ด
นี่แหละแซ่บ
ให้กินเผ็ดนะเจ้ายังแข็งแรง
ข้าวก็ร้อน นึ่งเห็ดก็ร้อน
ร้อนท้อง
นึ่งมะเขือก็ร้อนทุกคน
เผ็ดนี่
แจ่วก็เผ็ด โอ้ย ปากโคกมันออกหูพร้อม
อืม
แต่ว่าทางแซ่บเจียวแก้วน่ะเขาปลูกก็แซ่บพ่อแม่กินที่หลัง
เมื่อตื่นไปแมงมากิน
นั่งมอง
แมงจะลงเลยแบบ ตามหอด
เฮ้ยยุ่งก็บางงานยุ่ง
แมงจะลงเหมือนหอด การเอา
ให้ต้องด่าบ่
แม่นเหรอ
นี่อากาศมันหอนนะแมงลง
เกี่ยวกัน
มันหมูขึ้นปลาห้องมันบอกมันบังเลย
มันลงนะขยายพันธุ์กันนะ
เพราะว่ามันงานงานเขาจะไม่เขาจะ เปิดนางงานไปนางงานมัน
ถ่ายสิถ่ายสิว่าอันนี้จานอันนี้ของเพื่ออันนี้ของเพื่อ
พี่โอมมน
ว่าคุณขับรถตลอด
โอมกินข้าวไม่หมด
คนสอบกันน้องเขาหอมประตูแห้งตึง ไอ้ว่าจะปิดแรงเลยมันพัง ก็ไม่ได้แรงหรอกนิดมันแค่อย่างเงี้ยเบาๆเอง พี่บอกเฉยๆว่าปิดประตูแรงเดี๋ยวมันพัง ก็หนูไม่ได้ปิดแรงหนูก็จับไปอย่างนี้สอกันเรื่องประตูแห้งบ่แห้ง จบสอกันย้อนประตู
ข้าวก่อน
หมดไปนู่น
อืม
กินเรื่องค่ะ